สวัสดีสมาชิกทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นนักซ่าเหมือนเดิมนะฮะ วันนี้จะมาแนะนำเกมที่ชื่อเกมว่า Gangstar New Orleans นะครับ เกมนี้ก็จะเป็นเกมแนว Action Open World นะครับ ที่หลายๆคนก็น่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะ เพียงแต่ว่ามันจะออกเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ โดยที่เป็นในส่วนของเอ่อทางที่เป็นเมืองนิวออร์ลีนของทางสหรัฐนะครับ จะเป็นฉากของเกมนะฮะ ในส่วนของตัวเกมเนี่ยนะครับ ก็จะคล้ายๆกับ จี ที เอ เลยนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะฮะ ก็จะมีภารกิจนู่นนี่นั่นให้เราเอ่อเลือกเล่นนะครับ เยอะแยะหลายๆอย่างเลยนะฮะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้โหลดมาก็ลองไปโหลดเล่นดูนะครับ เพราะว่ามันสามารถเปิดให้ดาวน์โหลดทั้ง iOS แล้วก็ทั้ง Play Store ได้เลยนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้นะฮะของที่ทางไทยเรานะครับ โหลดได้แล้วนะครับ โดยที่ไม่ต้องพึ่ง เอ พี เค ใดๆนะฮะ ยังไงก็ลองดูแล้วกันนะครับ อันนี้ผมอาจจะมาแนะนำช้าไปหน่อยนะฮะ มารีวิวช้าไปหน่อยเนื่องจากว่า ก่อนหน้านี้มันโหลดเล่นไม่ได้ ไม่รู้มันเป็นอะไรฮะ แล้วเพิ่งเพิ่งจะโหลดมาเล่นได้นี่แหละ ผมก็เลยเพิ่งจะได้จัดกันนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปทำตามภารกิจของมันดีกว่านะครับ อันนี้เป็นภารกิจแรกเลยนะ เริ่มต้นเลยนะครับ ที่จะเข้าเล่นเนี่ยนะฮะ อ่ะโอเค ไปกันดีกว่า ไปเลย มันได้ทำอะไรเนี่ย เราจะต้องไปต่อยกับไอ้นี่ครับ แต่ที่ไอคอนโจมตีเพื่อล้มคู่ต่อสู้ แต่ครับ หักคอ ตูม เรียบร้อย เป็นไงล่ะเจ้าน้อง ไปเลยเพื่อน ต่อไปครับ ต่อไปเราต้องมาหลบหลบอ่าหลบลงไปฮะ แล้วก็กดเล็งลูกกระสุนนะครับ เล็งปืนไปที่เอ่อ เนี่ยศัตรูของเรานะฮะ แต่ไอคอนเพื่อกำจัดยาม อ่า แตะอย่างนี้เลยฮะ ปั๊บ นี่ แตะง่ายๆครับ มันจะเล็งให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะฮะ ซึ่งก็ไม่ยากนะฮะ นี่ ยิง ยิง เอายิงไม่โดนด้วยเฮ้ย เรียบร้อย เย่เสร็จสิ้นแล้ว อันนี้มันจะไปแบบเนื้อเรื่องเลยนะครับสำหรับตัวเนื้อเอ่อตัวเนื้อเกมเนี่ยใครมา โอ้โห นี่ขับรถมายิงปืนใส่เราอย่างนี้เลยเหรอ เล็งไปที่รถครับ ตูม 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 เอ้ย ทำไมวะ เออ เออ เรียบร้อย อ่า เสร็จแล้วเรียบร้อยครับ รถระเบิดฮะ อ่า ต่อไป ว่ายังไงถอดหน้ากากมาแล้วเป็นไงล่ะผมหล่อไหมฮะ <laughs> อ่ะโอเคครับหน้าตรงนี้ก็จะเป็นการเอ่อให้เราเลือกหน้าตาแล้วฮะว่าเราจะเลือกหน้าตาแบบไหนนะครับ เพื่อที่จะไปเอ่อเป็นหน้าตาของเราในตัวเกมเลยนะครับ เราต้องเลือกแล้วล่ะนะฮะเดี๋ยวผมเลือกเอาเอ่อ หน้าไหนดีวะ เอานี่แล้วกันนะฮะ ดูออกโจรโจรดีครับ เลือกเสร็จแล้ว อ่ะโอเค ยืนยัน เอาแล้ว นี่โอ้โห โคตรเท่เลยว่ะ มีกดให้ระเบิดอย่างนี้ด้วยเอาหน้าปัดฝุ่น เย้ สุดยอด มาแล้วครับ อันนี้คือดูอะไรจ๊ะ โอ้โห เยี่ยม โอเค เจ๋งไปเลยอแลง นี่ครับอแลงบูโด เพื่อนซีคนใหม่
Jar? Come on, hop in.
ว่าไง มานี่ โดดขึ้นมาเลยเพื่อน รถมาจากไหนเนี่ย เย่โอ้โห เพียบเลยศัตรูของเรา เอาละ
Well, they're not getting it without a
ไปเลยครับ พวกมันจะเอ่อมาฉกไปง่ายไม่ได้หรอก นายพร้อมที่จะไปต่อสู้กับเราหรือยัง ไปดีกว่าฮะ บางทีผมอ่านไม่ทันนะ ผมอาจจะเติมบทเข้าไปนะ ชน ไม่ล่ะชน โอ้โห มีกระตุกครับ เวลาชนมีกระตุกด้วย ชนนี่ ชนนี่ไงล่ะ โอ้โห โทษทีพวก เวลาชนก็กระตุกนิดนึงฮะ มาแล้ว นี่คือเอ่อรถใครยังไง อ่ามานะฮะรถ
Oh, you gotta be kidding.
โอ้ลองเล่นใช่ไหมเนี่ย โอ้ โห ดีนะที่เราไม่เป็นอะไร โอ เค
You're new here, so let me explain.
นายเพิ่งมาใหม่เพราะงั้นฉันจะอธิบายให้ฟังนะ
I know it doesn't look like
เอาละตามเรามาเลย
but where we're going, there's this, uh, this woman.
โอเค
Don't ask me how she does it. She
อันนี้ผมไม่อ่านแล้วกันนะฮะ อ่าน ไม่ทันนะครับ
reaches in and she pulls out
เธอล้วงเข้าไปในกระปูฉัน
anything dream of, man.
ไม่ใช่
Uh, just, um,
เอาล่ะ ขึ้นไปในรถเลย
if she says look away,
อ๋อ ขึ้นมารถเพื่อน
look away.
ไปทางอื่นกันดีกว่า นายเป็นคนขับนะ ไปแล้ว ก่อนหน้านี้ผมใช้โทรศัพท์เครื่องนี้โหลดเนี่ยโหลดไม่ได้ฮะ เพิ่งจะโหลดได้นี่แหละ โอ้เจ้าเฮ้ยอ่ะ ขอโทษทีพวก เย่ วู้ฮู้ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย
Nice place, right?
ที่นี่เจ๋งใช่ไหมล่ะพวก โทรศัพท์ดังอ่ะ
Ah, oh, crap.
โอ้ โถเอ้ยโทษทีเพื่อน
Sorry, bro. I gotta bounce.
ฉันต้องไปก่อนแล้ว ฉันต้องไปทำหน้าที่เจ้าของคลับคนสำคัญก่อนนะ
Gotta go Keep going.
เดินต่อไป คอยมองหา
Now, you'll know when you see.
ไว้ค่อยเจอกันเพื่อน เดี๋ยวฉันโทรหาอีกทีหนึ่ง ไปแล้วครับ เพื่อนไปแล้วหนีไปไหนไม่รู้ เราจะต้องดำเนินการจัดการเอ่อเดินไปที่ห้องใต้ดินครับ ไปกัน ไม่เดินได้ไหมเออวิ่งก็ได้ เรากดไอคอนวิ่งได้นะครับ นี่มาแล้ว ชึบไปเจอใครเนี่ย
Got a secret for me?
เย้ มีวิญญาณมาให้ฉันเหรอ ฉันเล่าความลับที่ไม่มีใครล่วงรู้ให้เธอฟังได้นะ แต่เธอต้องพิสูจน์ก่อนว่าตัวอะไรวะ กระซิบเบาๆ อือหือ ผีทั้งนั้นนี่วะ โอ้โห เรามีปืนเพื่อที่จะยิง ผีเหล่านี้จัดการมัน
Yourself.
ยิงครับ
Face the spirits.
นี่เรียบร้อยมาสิ ยิงครับ นี่ยิงครับ นี่โผล่ขึ้นมา ยิงให้หัวหลุด ยิงให้หัวหลุด ยิงให้หัวหลุดให้หมด ยิงให้หัวหลุด นี่เรียบร้อย
So
เป็นไงครับ เย่ตูม เรียบร้อยจ้า อ่า นี่คือปืนวิเศษของเรา ไปไหนต่อ โอ้โหแม่มดเป่าเวทมนต์มาใส่เรา มันคืออะไร ช่างเหม็นเหลือเกินแปรงฟันบ้างไหมเนี่ย เอาละครับนะ ตอนนี้ฮะเราก็มาสู่หน้าของเมนูตรงนี้นะครับ เพื่อที่เราจะมารับของรางวัลนั่นเอง ซึ่งก็ยังไม่รู้หรอกนะว่าของรางวัลคืออะไร ต่อไปครับ เชื่อมจุดเข้าด้วยกัน อ่ะ เราเชื่อมจุดเข้าไปปั๊บ เย้ Dementor ครับ นี่รถหนึ่งคันฮะ เราได้มาแล้ว ฮู้ฮู้ เออ นี่คือเราอยู่ไหนวะ อ๋อหลังจากที่โดนกลิ่นปากของยายแม่มดนั่น แล้วก็โผล่มาตรงนี้
I need you now.
เฮ้ย พวก
There was no problem at my club.
ว่าไง
It was a freaking ambush.
อะไรเนี่ย อ่านไม่ทัน
Rednecks jumped out from every turn and
เอาเป็น ว่าตาม นั่นแหละ
fire on me. I got away, but they're looking for me, man.
<laughs> มันเยอะเกินครับ แล้วก็ตัวหนังสือมันแบบ ว่า
I'm gonna spend the rest of eternity as a human skin chair in some swamp rat's love shack.
ไปเร็วเหลือ เกินนะฮะ อืม โอเค ไปละ เราขึ้นรถไป
Hired by Jackson.
ไอ้พวกบ้านนอกนั่นต้องถูกแจ็คสันว่าจ้างมา โอเคผมไม่อ่านแล้ว
Why do I have to pay
ขึ้นรถดีกว่า
You wanna know the real reason the Big Five got taken down?
<laughs> ไปเลย เอ่อ ไปตามแผนที่นะครับ เราดูแผนที่ตรงมุม มุมด้านซ้ายบนนะฮะ มันจะมีบอกอยู่นะครับว่าเราจะต้องไป โอ้ย เกือบชนผู้หญิง
We finally got our chance to
นี่เราก็ตามเส้นเหลืองๆไปเลยครับ ก็จะสามารถที่จะไปถึงจุดมุ่งหมายได้
block. Oh man, I told you about this already. Now I'm
อ่ะให้มันพูดไป
My life's in your hands, dude. You gotta help me.
ขับรถไปเลย ขับรถไปเลย ภาพก็ภาพเกมก็อาจจะไม่ได้แบบ สวยงามอลังการมากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ถือว่าน่าเล่นใช้ได้เลย อ่ะโอเค เป็นเกม จี ที เอ โดยย่อนะฮะสำหรับโทรศัพท์นั่นเองนะครับ อุ้ย เกิดอะไรขึ้นเฮียเฮียเฮียโอ้ย ไม่พูด เออโดนยิง โอ้ สวยแล้ว มาแล้วครับ นี่ครับพระเอกของเราครับ นี่คือตัวเราเองฮะ โอ้โหเฮ้ย มึงเป็นวิญญาณไงวะ มึงยังไม่ตายนะ ไม่เปิดประตูเลยไงว่าตอนออกมาเนี่ย หืม สุดยอด อ่ะ ทีนี้ครับเราต้องไปช่วยเพื่อนเราแล้ว ยิงมันดิยิง ยิงให้หมด ยิงให้หมดครับ นี่ นี่นะ เรียบร้อย อ๋อ เอาอาวุธปืนก่อน อาวุธครับ เก็บอาวุธของเรา เย้ เรียบร้อย
There you are.
เอ้ย มาแล้วเหรอเพื่อนกว่าจะโผล่มาได้นะ
Sweet
เฮ้ย โยนยิง อือหื ม ไม่เป็นไรเฉยเลย วะ
Whoa, not looking so
เฮ้ย ดูไม่ค่อยดีเลยนะ เพื่อน
Patch yourself up.
รีบรักษาตัวเองก่อนแล้วกัน หืม อ่ะ ตอนนี้เรามียารักษาชีวิตเราครับ เพื่อที่จะให้เมื่อกี้นี้เราโดนยิงไปใช่ไหม แล้วก็เราเรามารักษาตัวเราอีกดีกว่า
Do you think they can claim this city without a fight?
ปั๊บเรียบร้อยเย่
Screw that.
มาเลย
Look, here's the deal.
ไปต่อครับ
Jackson Duke sees us trying to come up in
อันนี้ผมไม่อ่านแล้วนะฮะ มันเยอะไปหน่อย
he's gonna do all he can to take us out.
เออ วิ่งตามมันไปก็แล้วกันครับผม
Corrupt and powerful as hell. I'm talking King Duke.
ไปไหนนะ เพื่อน
So what we gotta do is make a name, get a team.
เฮ้ยคนละคันเห รอ
All right.
เอ้ย เอาล่ะ ขั้นแรกใน แผนการนะ
Started up some gang together plan.
ร่วมกันเอ่อสร้างแก๊งสุด เจ๋ง
Gonna need you to pick
นายต้องไปรับพัสดุให้ฉันก่อนแล้ว กัน
It's in this huge mansion.
พัสดุนี่อยู่ในคฤหาสน์หลังใหญ่อ่ะ เอางี้ดีกว่าไหมไปเอารถ
Get a car, get there to call, okay?
มาขับไปให้ถึงที่แล้วโทรมา โอเคเพื่อน ตามนั้นฮะ ตอนนี้เพื่อนจะไปล่วงหน้าก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราตามไป เย่ เอ้ย โอ้โห วิ่งชนรถ เอาล่ะ ขึ้นรถเพื่อที่จะขับไป
Hey, it's me.
เย้
This package, it's gonna be very important to our enterprise.
นี่ ฟังนะพัสดุนี่เป็นสิ่ง สำคัญนะ
Like
โอเค เป็นกุญแจเป็นสิ่งสำคัญที่
like, like a major key, like huge.
จะเอาไว้เอ่อ โคตรสำคัญเลยเพื่อนแต่เรื่องของเรื่องก็คือมันอยู่กับดุ๊กกะเด
Thing is, Duke's got it. Now, I've spoken to the package and...
ฉันได้คุยกับพัสดุอ้าว
Uh,
<laughs> คุยกับพัสดุบ้าแล้ววะ
damn. Gave it away. The package is a person.
โอเคพัสดุนั่นเป็น คนนะ
They keep him locked in the basement, a bunch of guards and stuff.
ปกมันจับเขาขังไว้ที่ ชั้นใต้ดิน
But he managed to ninja away for a few moments and text me for help.
มี ยามเฝ้าอยู่โอ เคนะ
So do what you do.
เพราะงั้นนายก็จัดการ
Get there, maybe take some guys out, and rescue my boy.
ไปที่นั่นบางที อาจต้องจัดการกับพวกมันทั้งสองสามคนแล้วก็ช่วยเพื่อนของเรา
Len out.
ผมอ่านไม่ทันฮะ ไปตามนั้น เอาเป็นว่าคร่าวๆ ชนแม่งชน ชนไปเลยชน โอ้โห ไม่เป็นไรว่ะ มีเครื่องบินจอดอยู่ด้วยครับ ไม่แน่ใจว่าเราจะสามารถขับได้หรือเปล่านะฮะในอนาคต ลองดอดูต่อไป ไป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  เออเย่ ไปตามแผนที่เรื่อยๆครับ มันไม่ไปถึงไหนก็ไปตามนั้นแหละ มันเป็นภารกิจเอ่อที่มันจะบอกไปเรื่อยๆ อืม มาแล้ว เราจะไม่ชนมั่วนะ อื้อ <laughs> ว่าจะบอกไม่ชนมั่วแล้ว ไปที่คฤหาสน์ ยังไม่ถึง อืม โอ้โหรถสุดยอดเลย อยากได้อ่ะ เย้ เรียบร้อยถึงคฤหาสน์แล้วเธอ โอ้โหภารกิจเสร็จสมบูรณ์ครับ ใช้เวลาไปทั้งหมด สาม นาทีกับอีก สิบแปด วินาทีฮะ ได้แค่สองดาวเอ้ย ได้แค่ดาวเดียวเอง โอ้โห ไม่เป็นไร นี่ อันนี้ก็อะไรก็ว่าไป กดข้ามไปเลย อ่ะโหลวิญญาณครับ เรามาดูกันที่โหลวิญญาณว่าเราจะได้อะไรอีก กด ปั๊บ เย้โหลวิญญาณ โอ้โห ได้ปืนมาแล้วครับไรเฟิลนะฮะ เป็นปืนที่เราเอาไว้ใช้สำหรับการเอ่อไปยิงนั่นเอง โอเค ต่อไปครับแผนที่เมืองจะช่วยให้คุณเห็นภารกิจที่ทำได้ เอาล่ะภารกิจแรกที่เราจะรับครับนี่ ฉันอยากให้นายไปช่วยคนที่สำคัญมากคนหนึ่ง นายจะเอาด้วยไหมอ่ะ เอาดิเพื่อน ไปเลย กดเริ่มครับ นี่ดำเนินการต่อ
You there?
เอาแล้วเฮ้ย ได้ยินเปล่า
Our guy should be somewhere in the mansion.
คนของเรานะอยู่ที่ไหนสัก แห่งหนึ่ง
Hearing the Red has that place locked down.
จะพอแดงให้ลูกน้องคงพุท ธหารเอาไว้มันเป็นเอ่อสมุน
He's one of Duke's top men, so,
เอก
you know,
คนหนึ่งของดุกอ่ะพยายามอย่าให้ตัวเองเป็นอะไรนะ
try not to get killed.
อ่านไม่ทันอีกแล้ว เพิ่มบท อ่ะกดไปที่เอ่อกดนิ้วบนตัวเลือกอาวุธเพื่อติดตั้งไรเฟิลจู่โจมครับ กดเข้าไปฮะ กดสิวะ นี่ติดตั้ง โอเค ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เอาละทีนี้เราก็ต้องเอ่อเล็งก่อนนะฮะ นี่นี่นี่ยิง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  นี่แน่นั่นไงนั่นไง ไม่ทันเห็นวะ นี่แน่นี่แน่เรียบร้อยเย่ มีอยู่ที่ไหนอีกไหมเดี๋ยวเราไปเอาเอ่อกระสุนก่อนเฮ้ยมันมาแล้ว นี่แน่นี่แน่นี่แน่ยิงมันครับยิงไกลๆยิงไกลๆโอ้มันหลบว่ะ นี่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  นี่ไงเพื่อนนี่ไงเพื่อนนี่ มาเลยวิ่งเอาเอ่อ กระสุนก่อน เราต้องเก็บกระสุนครับ นี่กระสุนเต็มเลยเรียบร้อยเฮ้ยมีปืนด้วยนะอ๋อไม่มี มั่วว่ะ เอาล่ะไปไปขึ้นไปตรงบันไดครับค่อยๆนะฮะนี่ขนาดเสียงปืนดังขนาดนี้มันยังไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย อ่าค่อยๆหลบค่อยๆหลบ อ๋อนั่นไง อ๋อยืนยืนบวก ยืนบวกครับยืนบวก เย่ เอาล่ะเข้าไป เฮ้ยมันอยู่ไหนอะ นี่ไงล่ะเรียบร้อยเก็บกระสุนปืนก่อน อ้าวกระกระสุนเต็มว่ะ อยู่ตรงไหนอะอยู่ตรงนี้เหรอ เย่ ทำอะไรต่อเพื่อนโอ้โห นายเป็นพวกเอ่ออะไรเหรอ โอ้ อ่าอีแมนครับนักเคมีฮะโอ้โหดูหน้าตามัน <laughs> โอ้ตายแล้วเฮ้ยไปไหนอะออกไปจากที่นี่กันเถอะ อ่าครับเราต้องพาไอ้เจ้านี่ไปไหนไม่รู้ ไปขึ้นรถ โอเค เรามาช่วยไอ้นี่ครับ อือเฮ้ย
What a joy to shake off the shackles of indentured servitude.
โอเค อันนี้ก็ให้มันพูดไปฮะ
Uh, you see, I fell into debt during a high-stakes
เดี๋ยวผมต้องขับรถ ไง มองตัวหนังสือไม่ได้
mahjong back in Vegas, and the boss I owed sold my debt to Duke, who's been forcing me to milk it all.
เย่ ไป ที่ safe house
<laughs> But those days are over. So I hear that you and Lon are conspiring to rebel against the mighty oppressor, fend off the French Quarter Dragon, the
เฮ้ย ไอ้นี่แม่งพูดมาก
Baron of Bourbon Street.
ว่ะ
Well, if you can provide me with space to pursue my experiments as Elan promised,
อื ม
well then count me in. My allegiance
เออ อยู่ไหน safe house โอเค
I
มาแล้วครับที่นี่แหละ
play.
ที่นี่เหรอ perfect เลย
It's perfect!
วู้ฮู้ ตอนนี้นายกับแรงมีอัจฉริยะนักปรุงของตัวเองอย่างเป็นทางการแล้ว
Lon now have yourselves an official pharma genius.
ไว้ ฉันจะติดต่อ
I shall be in touch.
ไปนะเพื่อน เอาล่ะ ว่าไง รอโหลดสักครู่ครับ ภารกิจเสร็จสมบูรณ์ครับ ใช้เวลาทั้งหมดสองนาทีสิบแปดวินาทีฮะ นี่ไงได้สามดาวไปแล้ว สุดยอด โอ้โหสามดาวของเพียบเลยว่ะ นี่ดิที่เราต้องการฮะ เฮ้ย ต่อไป คุณมี booster หลอมรวม booster หลอมรวมเหล่านี้เอาไว้ใช้พัฒนาอุปกรณ์ได้ทุกอย่างเลย โอเค ไปที่คลังครับ ต่อไปครับ ไปพัฒนาไรเฟิลของเรากันเถอะ มันให้เราพัฒนาไรเฟิลอ่าหลอมรวมกดที่หลอมรวมครับ แล้วก็อ่าหินของเรานี่ไง แล้วก็ใช้หินนี่ในการหลอมรวมนั่นเอง ปั๊บเสียเงินไป หนึ่งพัน กว่าบาท เย้ไรเฟิลเราก็ความสามารถเพิ่มขึ้นมาแล้ว ดำเนินการต่อไปเลย อ่ะต่อไป ยังไงฮะ หลอมรวมไอเทมอุปกรณ์เป็นเลเวลห้า เอ่อฮะ รับของรางวัลนี่ ของรางวัลต่างๆ เย้เลเวลสองแล้ว วู้ฮู้เขตอิทธิพลใหม่ครับนี่ตอนนี้ปลดล็อกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ชุมชนฝรั่งเศส มันก็จะมี quest นู่นนี่นั่นมาให้เราทำไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งก็มีเยอะพอสมควรนะฮะ ก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ในส่วนนี้
So here's the situation.
โอ้โหสถานการณ์
There's a band of ballers posted on every corner of the city.
เป็นยังไง เ ฮ้ยสถานการณ์เป็นอย่าง นี้นะ
All of them armed,
โอเค มี พวกมือปืนกับ
all of them dangerous, and almost all of
พวกเอ่อขาลุยเฝ้าอยู่ทุกหัวมุมเลยแหละ
them finest. Jackson Duke.
อืม
If we want to spread our influence,
ถ้าเราอยากจะขยายอิทธิพลนะ เราต้องจัดการพวกนักเลงพวกนั้นไปที่
starting with the French.
เอ่ อ อะไรวะ ไปทีละบล็อก เออ โอเค บางทีก็ลายตาครับ ไปแล้วครับ จัดการมัน ไปไหนต่อ ชุมชนฝรั่งเศส เย่เฮเฮ เอาไงดี เราต้อง เอ่อ โอ้ยเฮีย <laughs> ไปเลยเอาบล็อกนี้ก่อนครับ ไปจัดการ นี่ ดำเนินการต่อ เอาแล้ว นี่ จัดการกับพ่อค้าจัดการพวกลักลอบขายปืนเถื่อน ไปกันเลยฮะ วิ่งไป เฮ้ย มีจับเวลาด้วยนี่หว่า นู่นไง ยิงยิงโอ้โห ยืนเย็นเล็งอย่างเงี้ยแม่ง ผมก็ไม่รู้จะหลบตรงไหนไง <laughs> ไอ้นี่แม่งวิ่งหนีเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ เราต้องไปยังไงวะเนี่ย อุ้ยนั่นไง เข้าตรงนี้ เราเข้าไปในประตูได้ปะ เปิดประตู เอ้าไม่ได้เปิดประตูนี่หว่าแม่งหลบ อย่างนั้นเราต้องค่อยๆค่อยๆย่องครับ มันอยู่ตรงไหนนั่นไงเรียบร้อย โอ้โห แดงเถือกเลยฮะ เดี๋ยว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  ใจเย็นนะเราต้องหลบก่อน เย้หูเพียบเลย ยิงด้านหลังโอเคเพื่อนเจ๋ง นี่ไง ลบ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  นี่แน่ยิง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 บ้านเรียบร้อยโอ้โห นี่คืออะไรอ่ะเย่เรียบร้อย ภารกิจเสร็จสมบูรณ์แล้วฮ่อ ฮ่า ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย ไปไหนต่อวะ ทำภารกิจจัดการพ่อค้าในเขตชุมชนฝรั่งเศสให้จบ อ่าทำภารกิจจบแล้วนะครับตอนนี้ก็รับของรางวัลไปเรียบร้อย โอ้ยังมี quest อะไรอีกเยอะแยะมากมายนะฮะทำภารกิจนักหลบหนีในชุมชนฝรั่งเศสให้จบทำไปแล้วนี่ อ๋อไปอีกเหรอก้าวที่สองโอเค อ่าเดี๋ยวเอาอีกสัก quest ครับเดี๋ยวเราไปจัดกัน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมดูนี่ก่อนรับของรางวัลก่อนนะฮะ ได้ของอะไรมาอีกเพียบเลย นี่ ไปมี quest อื่นมาให้ทำก็ไปกันฮะ เล่นต่อครับจะต้องใช้ energy ในการเล่นนะฮะก็จะมี energy มาให้เล่นตลอดนะครับมันก็จะจับเวลาเพิ่ม energy ขึ้นเรื่อยๆ เราก็เอ่อถ้าเราใช้หมดก็เราก็ต้องรอเวลาครับ ไปที่ประภาคารก่อนที่ตำรวจจะจับคุณได้โอ้โห ภารกิจหนีตำรวจนี่บอกตรงๆว่าผมไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ฮะเพราะว่าผมเอ่อ บังคับในโทรศัพท์มันไม่ค่อย ไอ้นี่เท่าไหร่อ่ะไปเถอะ ไปแล้ว เราต้องรีบไปครับ ไม่งั้นตำรวจจะตามทัน แล้วดูดิมาเป็นกองทัพเลยอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเพื่อนใจเย็นอู้หูย ตำรวจมาเป็นกองทัพเลย เราต้องรีบฮะ ต้องดูถนนให้ดี แล้วก็ต้องดูแผนที่ด้วยนะ เออ เอาเข้าไป เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยว โอ้ย โอ้โห แล้วโดนยิงอย่างนี้ ชนแม่งดิชน เออเออเออใจเย็นเพื่อน โอ้ย นี่ไง ถึงยังวะ โอ้ เออ ถึงแล้ว ถึงประภาคารแล้ว ยังไงต่อ โอ้ เสร็จสิ้น <laughs> เย้ เอาล่ะ เสร็จแล้ว โอ้ย นึกว่าไม่รอดครับ ตำรวจไล่มาอย่างไวเลยอะ เอาล่ะ รับของรางวัลนะครับ นี่ ฮู้ฮู้ เสร็จแล้ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอ่อ มาดู quest ก่อนนี่ อันนี้ก็รับใหม่ ไปที่โหลวิญญาณนะครับ นี่เรามีอะไรให้รับได้ด้วย หลายอย่างเลยทีเดียวเชียว มาเปิดมา วู้ฮู้ผมได้อีกแล้ว เปิดทั้งหมดดิ นี่นี่โอ้โหอัลสตานัว ไรเฟิลสะเทือนอีกแล้วซ้ำว่ะ เอาละเรียบร้อย พบอุปกรณ์ซ้ำ เพราะฉะนั้นก็จะได้ของเหล่านี้ไปแทนครับ เพราะว่าเรามีไปแล้ว นี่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 ของพวกนี้ก็รับได้ นี่ไง เอ คือ booster เอกประสงค์ระดับหนึ่ง อ่าอันนี้รับสองครับ เย่ booster ระดับสี่เนี่ย เปิดให้หมด โอ้โห booster แนวหน้าระดับสองจัดไป อ่าเรียบร้อยเปิดเสร็จหมดทุกอย่างแล้ว อ่า ยังมีภารกิจอยู่อีกนะครับ เดี๋ยวเราก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่นเอ่อของเกมนี้ไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวจะต่อเป็น part เลยนะฮะสำหรับเกมนี้นะครับ สนุกดีนะฮะ เอาไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะฮะ เดี๋ยวก็จะสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับ อาจจะมีเกมอื่นมาแนะนำด้วยนะฮะ แต่เกมนี้เดี๋ยวสัญญานะครับว่าจะมาเล่นต่อนะครับ แน่นอนนะฮะ ยังไงฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อแบบต่อต่อต่อไปเรื่อยเลยนะ เอาให้มันจบสิ้นไปเลยนะฮะ ไปแล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีทุกคนครับผม